แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีคร
วัสดีครั
บ
บ
วันนี้มาเจอกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้ว บวกเจเจหนึ่งคนหลานสาวมามีแล้วก็ เอฟ ซี แบทแมนชื่อสกาย
แล้ว
อ้าวเจเจหายตัว
เอา
เดี๋ยวเจเจคงเข้ามาใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไปเลย
เราจะมาเล่น map Brookhaven
ในเกม Roblox เหมือนเดิม
Roblox
คลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแบทแมน
เราจะมาแต่งตัวละครกันครับล้อเล่นครับจะมาป่วนเมืองครับ
โอเค เราไปป่วนกันเลย
หนูขอแต่งตัวก่อนนะ เอฟ ซี ก็ยังแต่งตัวอยู่เนี่ย
โอเค Brookhaven เขาสามารถแต่งตัวฟรีได้ เพื่อนๆรู้แล้ว
ใช่
<laughs> ทุกอย่างทุกคนรู้ มีแต่งบ้างดีกว่า ไม่เอาขี้เกียจแต่ง อย่างเงี้ยแหละ สวยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่ครับหนูใส่กระโปรงเข้าตัวด้วยครับ จบจบหนูไม่ต้องแต่งเลยหนูแต่งเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า
เจเจหายไป อ่ะ ป่วนแรกเราจะไปป่วน ป่วนคนที่เล่นในแมปดีกว่า ใครที่เข้ามาเราจะไปป่วนคนนั้น ตามนี้มาเลยนี่
ขอเอาตัวละครอะไรที่แบทใส่เข้าไปแบทเอาออกก่อนแบทต้องการเอาออก
เร็วสิครับ เนี่ยมีคนยืนอยู่เลยเรามาป่วนพวกเขาดีกว่า
แบทแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์สุด ฟิน
นี่ แบทเดินมาหามีเรามาป่วนคนที่อยู่ในแมปกัน
อะไรแบทแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์ยังไม่เสร็จเลย เหมือนไดโนเสาร์ยังตัวแบทอะ เนี่ยตัวแบทเป็นไดโนเสาร์
อ่ะแบทเป็นไปป่วนผู้คนกันดีกว่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ หนูจะพิมพ์
ยกมือขึ้น
เฮ้ยเอฟซีแต่งตัวเป็นพระ
ไปหนีไปแล้ว ไป เราไป เราไปหาบ้านปล้นกันดีกว่า
ขึ้นรถไอติมมารถไอติมคือรถแบทอะ
เราไปหาบ้านปล้นกันดีกว่า
ไปปล้นบ้านหนูขอเตรียม
ไปด้วยไปด้วย รอก่อน รอก่อน
ขอเตรียมอุปกรณ์การปล้นบ้านสิ่งที่สำคัญในการปล้นบ้านคือระเบิด
ไปด้วย ไปด้วย อย่าเพิ่ง รถแบทแมนอย่าเพิ่ง แบทแมนรอ แบทหยุดครับ แบทแมนมามีเดินช้า รอก่อน ไหนครับ จอดรอ
แม่น
อ่ะ ขึ้นมายัง
ขึ้นแล้ว
โอเค
เราไป
ไปหาบ้าน
ไม่เราไม่หาบ้านหรอกแต่เราจะ
หรือว่าเราจะไปขายไอติม
สร้าง เราจะสร้างรถบรรทุกมามาปาร์ตี้รถบรรทุกเหมือนเดิมไหม
ไหนไหน เราป่วนเมืองกันอยู่
ครั้งที่แล้วทำไมทำได้
ทำได้ไง ก็ทำไปแล้วไงซ้ำ เอาไม่ซ้ำ เอาขึ้นรถแล้วก็ไม่บอกด้วยนะ ไปด้วย ไปไหนแล้วล่ะ เนี่ยแบทไม่รอแล้วมีจะไปยังไง
อะไรหนูออกจากรถแล้ว
แล้วอยู่ตรงไหนกันนะครับ
เนี่ยมามีดู
ตรงไหนอะ
ทางที่มี มีอะไรก็ไม่รู้
ไหนอะมันมีไม่เห็น
ไม่ใช่ฝั่งนั้น
ตรงไหนอะครับอืม
ฝั่งนั้นเลย
พูดเพราะๆครับ
ครับใครตามหนูมาได้คนนั้นขึ้นรถซ้อนหนูเลยอะ
เฮ้ยจะหนีคนอื่นดีครับ
เพราะ ยกล้อเลยอะ
อ๋อเขาเล่นสกูตเตอร์ มันมีเอารถอื่นออกมา
แบทเล่นสกูตเตอร์ดีกว่า
มาแข่งสกูตเตอร์กันดีกว่า
มาของมีไม่ใช่สกูตเตอร์ของมามีคือ
อันนี้เรียกว่าสกูตเตอร์
ของแบทคือสเก็ตบอร์ดของ เอฟ ซี ก็เป็นสเก็ตบอร์ดอะ ทำไม เอฟ ซี เร็วอะ
อืม
สงสัย เอฟ ซี กดปัด
ไม่มีใครสร้างบ้านเลยอะ
งั้นแบทสร้างบ้านดีกว่า บ้านหลังนี้แบทจองอะ
หลังที่เท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับผม รอสักครู่ครับ ในที่สุดบ้านก็ถึงเสร็จแล้วครับ งั้นหนูพา เอฟ ซี ไปชั้นสอง เอฟ ซี ใส่ใส่แต่งตัวเป็นโกโจเป็นใส่เสื้อผ้า
ครับ
ครับ
ป่วนต่อมามาป่วนบ้านแบทแมนจะทำบ้านแบทแมนให้เละไปเลย บ้านหลังนี้อีกแล้ว เพิ่งจะสร้างบ้านหลังนี้
ไม่มามีดูนะ หนูจะทำอะไรให้ดู แล้วมามีก็จะบอกว่าสวย ดูนะ
ครับ
ครับดูนะครับ ขึ้นไปชั้นบนใช่ไหม
อืม
สวยไหม
สวยครับ
บอกแล้วครับเชื่อยังครับว่าคือบ้านหลังที่สวยที่สุดในบรูคเฮเว่นละ
ไปป่วนไปป่วนคนอื่นดีกว่า เพราะว่า
แบทแบทล็อกบ้าน
คลิปนี้เราจะทำการป่วน อ่ะ
ป่วน เอฟ ซี ก่อนดีกว่า
มามิจะสร้างรถทุกคนขึ้นรถมามิมา
ไม่จะขึ้นรถคน
ขี่ม้าดีกว่า
ผมไม่ขี่ม้าแต่หนูขี่รถโกคาร์ทนะ
ไหนอะ
หนูเปลี่ยนรถดีกว่า รถที่หนูจะขึ้นคือมอเตอร์ไซค์
ให้ เอฟ ซี ซ้อนมีมา
เอฟ ซี เขาไม่
สกายซ้อนหมามีมาเลย
ไม่เออแข่งขี่ม้ากันดีกว่า มันก็มีม้า แข่งขี่ม้ากันนะ
อ่ะ คนละเออมา
หนูขึ้นมารถไม่ได้อะ ขึ้นยังเอาขึ้นได้แล้ว ไดโนเสาร์ขี่ม้าครับ
อืมเท่ดิ
ไม่
สกายขึ้นมา
ไม่มามีรถ รถม้ามันซ้อนไม่ได
อ๋อมันซ้อนไม่ได้
้
โอเค ออกไปคนละตัวสกายเอาม้าออกมาอีกหนึ่งตัว
นะมามีไม่มีครับไม่มีขาเลยครับ
ขอโทษครับ
เอ้ย เอฟ ซี เอาม้าสีดำออกมาหนูก็เปลี่ยนสีได้นะหนูเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่าครับ
ไป ไปเร็ว ไป
เอฟ ซี ใช้ม้าสีดำหนูก็ใช้ม้าสีดำนะครับ
ไปป่วนผู้คนเราเอาม้าไปเติมน้ำมันก่อน
มันไม่มีน้ำมัน ได้ไหมแต่ขอล้างม้าก่อนตอนนี้ม้าสกปรกเป็นสีดำเลยครับดูครับม้าสกปรกเลยสีดำ
ล้าง
พอล้างเสร็จเป็นม้าสีน้ำตาลเลยครับ
เราไป ป่วนคนอื่นดีกว่าทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะวันเนี้ย
เอ้ารอหนูด้วยครับ
นี่ไงมีเห็นเจอรถบรรทุก นี่ไงคนเต็มเลย จะชวนวันนี้จะลองชวนทุกคนมาขี่ม้าดูซิจะมีใครมาขี่ตาม ทุกคนมาขี่ม้ากัน ทุกคนเอาม้าออกมาขี่เล่นกันค่ะ ดูซิว่าใครจะมีมาขี่ม้าตาม
หนูเอาม้าสีดำเหมือน เอฟ ซี ดีกว่า อาจจะมีคนทำตาม ทำไมไม่เอาม้าสีเดียวกันออกมา
ม้าสีอะไร
แบทใช้สีดำ เอฟ ซี ก็ใช้สีดำใช้สีดำหมดเลยไปยืน
อ๋อโอเค
ไปยืนแอคเป็นม้าตรงนั้นเนี่ยนะ
ไหน
ไปยืนแอคครับ จุดระเบิดอะไรไหน
เขาเล่นกันอยู่
ค่ะหนูจุดระเบิดที่พื้นดีกว่า
ไม่ใครบอกไม่
ใครบอกไม่อะ ใครบอกไม่คนนั้นแพ้ มีคนบอกว่าอะไรไม่รู้หนูอ่านไม่ทันครับไปดีกว่าครับมัวแต่เรามาอวดกันนะ
ปะ อืม
เอารถ
เขาไม่มีใครขี่ม้าตามเราเลย
แบทเปลี่ยนรถดีกว่าครับรถที่แบทจะเปลี่ยนคือรถคัน ไหนเนาะครับ รถที่แบทจะซื้อรถที่แบทจะใช้คือรถที่สามารถซ้อน
มืดอีกแล้วอะเวลามืดนะ
รถคันนี้สามารถซ้อนได้สองคนเป็นจะให้ เอฟ ซี มาซ้อนเบ็ดอะ เอา เอฟ ซี เราด้วยอะ เอฟ ซี ไม่รอหนูเลยอะไรไม่ใช่ เอฟ ซี ไม่ให้ซ้อนหนูอยากซ้อนกับ เอฟ ซี อะ เอฟ ซีคือ
มาแข่งม้ากันไหม เอฟ ซี บอก
บอกไม่อะบอกไม่
ไม่ใช่เขาชวน มาขี่ม้าแข่งกัน
เดี๋ยวมันจะเล่นโปนะมันจะขี่รถแข่ง
ชวนทุกคนไปขี่ม้าดีกว่า ดูซิใครจะมาขี่ม้ากับเราบ้าง
มันจะขี่รถ
ไปขี่ม้ากันค่ะ
โอ้ย
ไม่มีใครเล่นกับเราเลย ไป เราไปกันสามคน
มันไม่ชอบพิมพ์คนอื่นเลยไม่ชอบคนพิมพ์
ไป
จะเริ่มแล้ว
แข่งกัน มา
มาเริ่มที่เดียวกัน เอฟ ซี หันไปด้านนี้แหละด้านนี้
หันทางไหน ด้านไหน ด้านนี้ดีกว่า
ด้านนี้
ด้านนี้ ด้านนี้เนี่ย ลงสะพานเนี่ย เนี่ย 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 ด้านนี้ มา
เอฟ ซี ไม่มาด้านไหนกัน เอฟ ซี เขาไปนู่นแล้ว
เอฟ ซี มานี่เร็ว เราจะแข่งม้ากันแล้ว
เอฟ ซี เขาเขาเริ่มเวลาการแข่งแล้ว เอฟ ซี เขาได้ที่หนึ่ง
ไหนอะ
อ๋อ เอฟ ซี เขาทำโก
อ๋อ โอเค มาตั้งหลักตรงนี้
นั่งหลังตรงนี้เขาทำโกไว้ตรงนี้
อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
มา โกมันอยู่ตรงนู้น
ทำไมมันต้องทำให้ไกลกว่าเดิม
ก็แค่นั้นพอแบทมา
มันมีเล่นโกเขา
เดี๋ยวให้ให้มีนับก่อน
สาม
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ไปสิ ไป
เอ๊ะเอ้ยมาที่หนึ่งเฮ้ยมันมีเมื่อกี้มันมีกดกระโดดนะเมื่อกี้มันมีเริ่มขี้โกงเอ๊ะเป็นค่าเส้นชัยเหรอ
อืม เอาไหม
สามสองหนึ่ง
เอา <laughs> นี่ มาตั้งหลักก่อน
สาม
อย่าพึ่ง
คราวนี้เราจะแข่งรถไป
อ่ะ ต่อไปเราแข่งขับรถ
เราขับรถเรา
เลือกรถออกมาคนละคัน
เราขึ้นขอขอขึ้นเครื่องบินก่อนนะใครจะขึ้นเครื่องบินกับแบท
ต่อไปเราจะมาแข่งรถแข่งกัน
ไม่เอาเราจะขึ้นเครื่องบินก่อนเราจะไปประเทศเกาหลีกัน
ไหนอะเครื่องบินอยู่ไหนเอาออกมาเลย
นี่เราขึ้นไปก่อน
ขึ้นยังไงอะ
ก็ตามมันมาสิครับ เอา
เหรอเครื่องบิน
เอามาเอาอย่าง ขึ้นเครื่องบินกันนะขึ้นทางนี้ครับตามมาเลยครับ
ไหนอะ
เดินมาตรงนี้ครับขึ้นเครื่องบิน
เข้าได้ไหมอะ
เข้าตรงนี้ครับ
ตรงไหน
เธอเข้าตรงไหนนะหนูจำไม่ได้อ๋อหนูเข้าผิดทางหนูเข้าตรงไหนนะจำไม่ได้
มันมีทางเข้าด้วยเหรอ
เข้าตรงนั้นครับเดี๋ยวหนูไปค่ะไปโผล่ที่เข้ากันนะ สงสาร เอฟ ซี มา เอฟ ซี ต้องเดินตามมาตลอดเลย มันไม่ต้องสาร เอฟซี
มีเดินไม่ได้ มีตัวอยู่สูงอะ
แบทเดินได้ เอฟ ซี เดินได้มันมีก็
มีเดินไม่ได้อะ
หนูกับ เอฟ ซี เดินได้ก็ปรับตัวให้มันเตี้ย กดไปที่หน้าตา นี่นะหนูเองก็ตัวเตี้ยก็เดินได้แล้ว
อืม
มายืนสตาร์ทกันตรงนี้ก่อน
เราจะไปไหน
ไปขึ้นเครื่องบินกันนะ
ตรงไหนอะครับ
ตามมาเลยครับ เอฟ ซี ไม่เดินมา
ไหนแล้วครับ
ตอนนี้มีข่าวประกาศออกมาเมื่อกี้เหมือนระเบิดนะเมื่อกี้มันเกิดระเบิด เข้ามาจากนั้นเราหยิบกระเป๋าตรงนี้ก่อน แบทกับ เอฟ ซี หยิบกระเป๋าไม่รอมาปีแล้ว
ไหนไปทางไหนแล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแล้ว หนูขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ
โอ้เบสเก่งอะ
แล้วแบทก็นั่ง
พามาเข้าเครื่องบินได้ด้วย
ก็แบทเคยเล่นตั้งแต่เมื่อก่อน
โอ
คลิปสิบสี่นาทีแล้ว
้ ครับ อ้าวมาทำระเบิดในเครื่องบินทำไม
เอาเราจะป่วนเมืองกันเดี๋ยวเรามาขึ้นรถไฟ เอฟ ซี ตามมาจะลงเครื่องบินแล้วได้กดตรงเดินตรงนี้ เอฟ ซี ตามมาลงแล้ว
ไป
ลงแล้วแบทลง F แบทลงแล้วเอาไม่ได้ลงแต่ว่าออกเฉย
ไปทางไหนอะ
เอ้า เอฟ ซี ไปไหนแล้ว เอฟ ซี ออกมาเลย ซีอยู่ไหน ซี ไหน เอฟ ซี
แบทอยู่ไหนอะครับ
เริ่มแปลกแล้วนะ เหมือนเรื่องมีเรื่องผีแล้วอันนี้เหมือนเรื่องผีมาอ๋อ เอฟ ซี
อยู่ไหนครับ
ก็นึกว่า เอฟ ซี หายก็หนูก็นึกว่า เอฟ ซี ไป ไปกันครับ
ไปตรงไหนแล้วครับ
ที่เดิมอะที่หนูพามามีออก
อ่ามาออกมา
เย่ออกกันหมดรอแป๊บหนึ่งแบทขออะไรแป๊บหนึ่งแปลงร่างเป็นตัวเตี้ย เหมือนมันนี้
ออกทางไหนครับทางนี้
เอฟ ซี ยังไม่มาเลยแบทเดินเร็วสุดแล้วสถานที่นี้ เช็คก่อนเอ้าเขาไม่ให้แบทไปมันมีอาวุธระเบิดกับปืนอย่างนี้แบทต้องระเบิดเครื่องซะแล้วโอเคเครื่องพังแล้ว
ออกได้
กด
ไป
ไปขึ้นรถกันนะครับ ใครจะซ้อนหนูมาเลยครับหนูขึ้นรถสุดเท่เลยครับรถหมุสบา
ไป
เฮ้ยมามีออกไปตรงนี้หนูจองแล้ว
อืม
หนูเป็นเจ้าของรถเพราะว่าตรงนี้คือที่ขับ
ไป
หนูนั่งข้าง เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี นั่งข้างแบบนี้ เรามาจองโรงแรมกันครับแต่ไม่เป็นไรเรากลับบ้านดีกว่าครับ
ตอนนี้คือรีสอร์ทเหรอเนี่ย
รีสอร์ทสามารถทำเป็นโรงแรมเราได้อะ ขอกลับบ้านตัวเองก่อนนะครับ บ้านที่แบทอยู่คือบ้านหลังที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้
มีคนสร้างรถบรรทุกขวางทาง
มีคนเล่นเปียโนด้วยครับ
เฮ้ยเราไปป่วนคนที่เล่นดีกว่าปะ
หนูขับรถชนเขาไปแล้ว
นี่ทำอะไรทำอะไร ป่วนป่วน
แต่จริงๆยัง
เหยียบเหยียบ
แบทกับเจแบทกับเอฟ
เหยียบบน
ซี ยังไม่ได้ลงรถนะแบทไปต่อแล้วนะ
อ้าว นี่เอามาบอกให้มาป่วนเมืองวันนี้
ก็จะไปนอนที่บ้านแล้วมันมืดแล้วเนี่ยมามีไม่ดูอากาศ
ไปไหนแล้วอะครับ
อยู่ที่บ้านหลังที่สิบเจ็ดเพราะว่ามัน
บ้านหลังที่สิบเจ็ด
เพราะว่าไปอยู่บ้านตัวเองเพราะว่าเราต้องมานอนกันแล้วเพราะว่ามันถึงตอนกลางคืนแล้วครับ
โอเคเราจะนอนกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปนอนแล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนไปนอนก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
คอมเมนต์มาได้นะคะอยากให้ทำอะไรบุยบุ
บุยบุย